สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิปความรักเน้นๆ เฉพาะเจาะจงเฉพาะความรักนะคะ ชาวราศีมังกรก็ดูได้ ลัคนามังกรก็ดูได้ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง จนกว่าเราจะดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ตรงกับชีวิตของคุณหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ คนราศีมังกร เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามรับชมนะคะ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ขอคอมเมนต์ส่งพลังบวกให้กันนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้นเนี่ยดวงทั่วๆไปก็ สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็นดวงความรักก็ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามเรียงลำดับมาเป็นข้อได้เลยนะคะ ส้มมะยินดีให้บริการ ถ้าวันไหนคิวไม่เยอะก็จะตอบให้ไวนิดนึง แต่ถ้าช่วงไหนจำเป็นต้องเคลียร์คิวส้มมะก็จะบอกเลยว่าขออนุญาตเคลียร์คิวก่อนนะคะยินดีให้บริการทุกๆท่านเสมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยเหลือและเมตตากรุณากันมาตลอดเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังก่อนเลยว่าสำหรับคนโสด คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ คนที่มีคู่ ชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคนโสด ส้มมักก็จะต้องบอกอย่างนี้นะคะ คนโสดชาวราศีมังกรช่วงนี้มีเรื่องของเซ็กส์ มีเรื่องของกามารมณ์ หรือมีเรื่องของความปรารถนา มีความต้องการทางเพศสูงมาก คือคนราศีมังกรที่โสดมันจะหนักไปในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ มันเป็นความต้องการทางเพศสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ความต้องการทางเพศนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะที่ส้มมาจะต้องเตือนสำหรับคนราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ คือเรื่องของการผิดศีลธรรม การผิดศีลธรรม ผิดทำนองคองธรรม หรือมันเกิดจากความอยาก มันเกิดจากกิเลส แล้วมันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถยับยั้งชั่งใจอยู่ได้ คือยับยั้งชั่งใจไม่ได้นั่นแหละ รู้ทั้งรู้ว่าเขามีผัวอยู่แล้วก็อยากได้ เขามีเมียอยู่แล้วก็อยากได้ มันเหมือนแบบว่าไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้จักแยกแยะ มันจะเป็นความลุ่มหลงมัวเมา อันนี้คือสิ่งที่ส้มมาต้องเตือนนะ ทางที่ดีอย่าไปผิดลูกผิดเมียใคร อย่าไปแย่งของของใคร หรือแม้เป็นแค่การแอบแซบก็ตามเถอะนะ เพราะว่าเดือนนี้มันโดดเด่นมากๆ ชัดเจนมากๆ สำหรับเรื่องของการแอบแซบที่ชาวราศีมังกรที่โสดอยู่จะมีเรื่องของพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของคนรักเก่าๆ คนรักเก่าๆกลับมาง้อขอคืนดี ซึ่งอันเนี้ยคุณก็รู้สึกว่าคุณถูกทรยศถูกหักหลังอะนะ คือเจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นส้มมาพูดแบบนี้แล้ว คุณน่าจะคิดได้นะคะ ว่าถ้าเขาหรือเธอคนนั้นกลับมาง้อขอคืนดี คุณไม่ควรจะให้โอกาสแล้วนะ คนเราเนี่ยเจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนหรือเจ็บไม่รู้จักจำเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นคิดพิจารณาให้ดีนะ การที่เขามาง้อการที่เขากลับมาหาคุณน่ะเพราะอะไร เพราะเขาถูกคนอื่นเทมาแล้ว หรือเขาไปไม่รอดหรือเปล่า อันนี้คิดดีๆ กับอีกกรณีหนึ่งคนที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์จะได้เจอรักข้ามรุ่น รักข้ามรุ่น รักต่างวัยอายุห่างกันหลายปีแบบนั้นก็เป็นได้ แล้วช่วงเนี้ยคนราศีอ่า คน ไม่ใช่คนราศี คนราศีมังกรมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล หรือมีเกณฑ์จะได้กลับบ้านกลับถิ่นฐานบ้านเกิด ได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆที่ไม่เคยเจอกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือการนอกใจซึ่งกันและกัน การนอกใจ การนอกกาย หรือการมีเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่ครองของตัวเอง คนมีคู่สำหรับชาวราศีมังกร มันมีเรื่องของการทรยศหักหลังกันเกิดขึ้น หรือมันมีเรื่องของความพลัดพรากสูญเสียอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นแบบนี้ก็จำเป็นต้องอ่านแบบนี้ก็คุณดูสิ ทั้ง The Devil ทั้งสิบดาบแบบเนี้ยมันจะอ่านดีได้ยังไงอ่ะ มันจะมีการยั่วยุยั่วอารมณ์ยั่วโมโหอะไรกันเกิดขึ้น หรือมันจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในเรื่องของการผิดศีลธรรม หรือการนอกกายนอกใจกันเกิดขึ้น แล้วมันการ อ่า การ การที่มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมันทำให้คุณน่ะรับไม่ได้ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เอายังไงดี ตัดสินใจจบเลิก แล้วก็ มันเป็นการจบแบบกระทันหัน เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่โอเคกับคนที่ทรยศหักหลัง กับอีกกรณีหนึ่ง ให้ระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คนราศีมังกรเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือโรคอะไรที่มันเรื้อรังอ่ะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บความป่วย คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงโรคไม่ดีพวกนั้นนะ มันอาจจะมีเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับมดลูก รังไข่ หรือโรคที่เกี่ยวกับต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ย หรือระบบทางเดินปัสสาวะท่อนำไข่อะไรเงี้ย ให้ระมัดระวังตรงนี้ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ส้มมาก็จะบอกอย่างหนึ่งนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ขอให้รักคนที่รักเราดีกว่า คนที่รักเรา คนที่ใส่ใจเรา คนที่เขาพร้อมที่จะมอบความรักความใส่ใจให้กับเราอ่ะ ย่อมดีกว่าคนที่เราไปวิ่งไล่ตามเขา การที่เราเนี่ยถูกเลี้ยงไข้มานานแล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหน ในเดือนนี้คนราศีมังกรมีเกณฑ์จะถูกเท บางคนอาจจะถูกบล็อก อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีๆก็บล็อกฉันไปเฉยเลย อยู่ดีๆก็ขาดการติดต่อ unfriend unfollow กันไป แบบไม่ทราบสาเหตุ หรือบางคู่บางกรณีมันอยู่ในเรื่องของรักสามเศร้ารักซ้อน หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีมังกรนะมันเป็นในลักษณะที่ฉันแอบชอบผัวเขา ฉันแอบชอบเมียเขา รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงตั้งสติเราอยู่กับความเป็นจริง จริงๆแล้วว่ามันมีคนแอบชอบคุณนะ คนราศีมังกรส้มมาต้องบอกเลยนะว่า มันมีคนแอบชอบคุณอยู่นะ แต่อยู่ที่ว่าคุณน่ะมองไม่เห็นเขาหรือเปล่า หรือคุณน่ะไม่ยอมเปิดใจให้กับเขา อันนี้ลองไปคิดให้ดีๆนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการบูชาหรือการไหว้ขอพรเนี่ย จริงๆแล้ว The Devil เนี่ยแนะนำว่าหนึ่งองค์ท้าวอสุรินทราหู อสุรินทราหูเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเตือนสติ เตือนสติคนราศีมังกรไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของความรัก ขอให้คุณน่ะมีสติท้าวราหูจะช่วย กับอีกกรณีหนึ่งคือขอพรองค์พระแม่กาลี ขอพรองค์พระแม่ทุรคาหรือองค์พระแม่การี ในกรณีที่คุณเจอแต่คนทรยศเจอคนไม่ซื่อสัตย์เจอคนหักหลังมาตลอด ขอพรองค์พระแม่กาลีเสริมดวงตรงนี้ได้เลย กับอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นการทำบุญ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับบุญลงศพ บุญที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย หรือบุญที่เกี่ยวกับศพไร้ญาติเสริมดวงนะคะ แล้วดวงความรักคุณจะสำเร็จสมหวังเนาะ ส้มมาเป็นกำลังใจให้ ชื่นชอบฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าอยากจะดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ทักแชท Facebook ส้มมาพยากรณ์มาได้เลยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ